Good afternoon class. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาเจอกับคุณครูจูอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เดินทางมาถึงวันศุกร์แล้วเราเรียนด้วยกันแบบนี้มา หกเจ็ด วันแล้วใช่ไหมลูกอ่ะทีนี้เมื่อวานคุณครูจูให้คำศัพท์สองคำสุดท้ายไปใช่ไหม จากวันแรกจนถึงวันนี้ เราเก็บคำศัพท์ในหมวดที่ สอง My Classroom ไปได้ทั้งหมด สิบเอ็ด คำค่ะ ซึ่งทั้ง สิบเอ็ด คำนี้คุณครูจูได้ไปรวบรวมเป็นบทเพลง ซึ่งคุณครูจูได้เพลงนี้มาอ่ะคุณครูจูไปเจอแล้วคุณครูจูรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงน้องปหนึ่งจังเลยจะเอามาให้พวกเราร้องแล้วก็ช่วยเป็นการฝึกคำศัพท์ไปในตัวนะคะอ่ะพร้อมไหม เอะเอะแต่รู้ไหมว่าวันนี้คุณครูจูจะไม่ให้เราขีดเขียนอะไรใดๆทั้งสิ้น ให้เราแค่เตรียมพลังงานเตรียม energy เหมือนเดิมเลย เพื่อที่จะฝึกออกเสียงคำศัพท์แล้วก็ exercise ร่างกายไปกับคุณครูจู โอเคไหมคะ Are you ready? โดยที่เนื้อหาของเพลงอ่ะคุณครูจูก็จะเปิดเพลงขึ้นมาให้เราฟังแล้วให้เราออกเสียงตาม เช่น
Pencil,
Pencil
pencil,
pencil
sharpener, sharpener.
sharpener แบบนี้นะคะ จนกว่าจะจบเพลงและตอนจบเพลงเขาจะมีรูปคำศัพท์ขึ้นมาแล้วให้เราฝึกพูดแล้วก็จำซิว่ารูปที่เขาเอาขึ้นมาให้ เราจำคำศัพท์คำนั้นได้ไหมอ่าโอเคนะคะ พร้อมหรือยัง Are you ready? อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ Let's go.
Pencil, pencil, sharpener, sharpener, eraser, eraser, ruler, ruler, book, book, scissors, scissors, chair, chair, desk, desk, pen, pen, bag, bag, Pencil, pencil. Sharpener, sharpener. Eraser, eraser. Ruler, ruler. Book, book. Scissors, scissors. Chair, chair. Desk, desk. Pen, pen. Bag, bag.
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เพลงที่คุณครูจูนำมาฝาก สนุกใช่ไหม และที่สำคัญเราจำคำศัพท์เป็นการฝึกจำคำศัพท์ แล้วก็ท่องคำศัพท์ไปในตัวด้วยในหมวดที่สอง My Classroom ของเรานะคะ ซึ่งคำศัพท์ที่เราได้เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากคำศัพท์ที่คุณครูจูสอนก็คือคำว่า sharpener sharpener แปลว่ากบเหลาดินสอค่ะ แต่คุณครูจูทำไมไม่เอามาล่ะคะ เพราะว่าคำศัพท์คำนี้มันยาวมาก เรารู้ว่าคำว่า sharpener แปลว่ากบเหลาดินสอ แต่คำศัพท์มันยาวมาก คุณครูจูกลัวว่าเราเห็นคำศัพท์ยาวแล้วจะโอ้โหทำไมเริ่มต้นต้นป หนึ่ง แล้วเจอคำศัพท์ยาวอะไรขนาดนี้ แต่เรารู้ใช่ไหมว่าคำนี้เขียนแบบนี้ sharpener แปลว่า กบเหลาดินสอนะคะอ่ะโอเค ทีนี้ในสัปดาห์นี้เราถือว่าเราเก็บคำศัพท์ไปครบแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูจูจะพาเราเริ่มทำแบบฝึกในเล่มสีเหลือง workbook เล่มนี้นะคะอ่ะโอเค ผู้ปกครองรบรบกวนตรวจเช็คหนังสือของของบุตรหลานท่านด้วยนะคะว่าหนังสือยังอยู่หรือเปล่า ถ้าหนังสือท่านใดตกหล่น หรือหาไม่เจออาจะได้หาวิธีแก้ไขในถึงถึงวันที่เราเริ่มเรียนจะได้ไม่มีปัญหานะคะอ่าโอเคสำหรับวันนี้คุณครูจูขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะ Goodbye see you to next week bye bye อย่าลืมนะ อย่าลืมนะ สอนเสร็จต้องพูดว่ายังไง Thank you teacher bye.